สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เดอะไทม์ยืนยันให้แฟนบอลลิเวอร์พูลลืม เรื่องการรีแมตช์ไปได้เลยเพราะพรีเมียร์ลีก จะไม่มีทางพิจารณาให้มีการแข่งใหม่ อย่างแน่นอนยังคงอัปเดตข่าวควันหลงของศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลลออกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์และพ่ายให้กับทีมเจ้าบ้านไปแบบเจ็บแสบ สองถึงหนึ่ง ในรูปเกมที่ลิเวอร์พูลเหลือตัวผู้เล่นเพียงแค่ เก้า คนแถมลูกยิงขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ ของหลุย ดิอาซนั้นก็ถูกปฏิเสธจากผู้ตัดสินเพราะมองว่าเป็นลูกล้ำหน้าจนทำให้ในตอนนี้เรื่องราวการงัดข้อระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลกับมอหรือสมาคมผู้ตัดสินอาชีพนั้นกำลังบานปลายไอ แบบสุดๆจนมีข่าวลือออกมาว่าอาจจะถึงขั้นยกเลิกผลการแข่งขันนัดนี้ และให้มีการรีแมตช์ หรือแข่งขันใหม่กันอีกครั้งโดยล่าสุดทางด้านของเดอะไทม์สื่อชื่อดังระดับโลกและมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากก็ได้ออกมายืนยันแบบดับความหวังแฟนบอลลิเวอร์พูลว่า พรีเมียร์ลีก จะไม่มีทางให้เกิดการรีแมตช์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแม้ว่าเกมการแข่งขันนัดที่ผ่านมานั้นจะพบปัญหามากมายแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเกมการแข่งขันจบไปแล้วทุกอย่างก็คือจบลงตามไปด้วยโดยทางเดอะไทม์ได้อ้างกฎข้อหนึ่งว่าผู้ตัดสินในสนามนั้นมีอำนาจสูงสุด ในการตัดสินเกมนั้นๆ ต่อให้ผู้ตัดสินทำผิดพลาดแต่เมื่อเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวนั้นแข่งขันกันครบ เก้าสิบ นาทีไปแล้ว และผู้ตัดสินก็พอจบเกมไปแล้วนั้นก็เท่ากับว่าเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวนั้นได้จบสิ้นไปโดยสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นจะไม่มีการปรับแก้ผลการแข่งขันหรือให้มีการรีแมตช์อีกครั้งอย่างแน่นอน และที่สำคัญก็คือที่ผ่านมานั้นฟุตบอลลีกอังกฤษ ยังไม่เคยมีการรีแมตช์เลยแม้แต่ครั้งเดียวและมันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆและจะไม่มีการเกิดเหตุการณ์รีแมตช์ให้เห็นอย่างแน่นอน นั่นเพราะที่ผ่านมานั้นมีหลายทีมที่เสียโอกาส จากการทำพลาดของผู้ตัดสิน และทางพรีเมียร์ลีกก็ไม่เคยมีการสั่งให้มีการรีแมตช์เกิดขึ้นแต่อย่างใด ดังนั้นเรื่องนี้ขอให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเลิกตั้งความหวังกันได้เลยเพราะการรีแมตช์และแข่งใหม่นั้น จะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนต่อให้มีกระแสเรียกร้องมากแค่ไหนก็ตามทีเพราะพรีเมียร์ลีกคงไม่มีทางทำลายกฎของตัวเองอย่างแน่นอน เพราะถ้าทำอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายตามมาภายหลังอย่างแน่นอนโดยในตอนนี้สถานการณ์ของลิเวอร์พูลที่ชัดเจนก็คือพวกเขาแพ้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ไป สองถึงหนึ่ง และผลการแข่งขันรวมถึงอันดับตารางคะแนนก็ถูกบันทึกอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นลิเวอร์พูล จึงไม่มีความหวังอะไรอีกต่อไปแล้วกับแมตช์การแข่งขันดังกล่าวนี้แต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังทำอยู่ในตอนนี้ก็คือสร้างบรรทัดฐานให้กับการตัดสิน วี เอ อาร์ เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดอีกในอนาคตรวมไปถึงการสอบสวน เพื่อหาคนทำผิดมารับโทษเพราะเป็นสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเสียหายเป็นอย่างมากแต่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงคำตัดสินหรือ ว่าการรีแมตช์อย่างแน่นอน โรมาโน่ยืนยันเขาเคยได้ยินข่าวว่ามีทีมในลีกซาอุกำลังสนดึงตัวอลิสซงเบเกอร์ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมอัปเดตข่าวใหญ่ล่าสุดประจำวันนี้โดยมาจากทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโนสายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังได้ออกมาพูดถึงข่าวใหญ่ที่น่าตื่นตะลึงโดยกล่าวว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นตัวของเขานั้น เคยได้ยินข่าวลือเข้าหูมาบ้างว่ากำลังมีสโมสร ในลีกซาอุดีอาระเบียบางทีมกำลังให้ความสนใจที่จะดึงตัวอลิสซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูระดับซูเปอร์สตาร์ของลิเวอร์พูลไปค้าแข้งในซาอุดีโปรลีกในชา วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าแต่ถึงอย่างไรก็ตามในตอนนี้ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมทั้งนั้นและยังคงเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น โดยเป็นที่รู้กันดีว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูล ต้องเสียนักเตะทีมชุดใหญ่ ให้กับทีมในลีกซาอุดีอาระเบียไปถึงสามคนด้วยกันไล่ตั้งแต่โรเบร์โต เฟอร์มิโน ฟาบินโญและจอร์แดนเฮนเดอร์สันในขณะที่นักเตะอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ตกเป็นข่าวว่าเกือบที่จะได้ย้ายไปขุดทองในลีกซาอุ ด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกแต่ก็ถูกทางลิเวอร์พูลตอบปฏิเสธ ในนาทีสุดท้าย ในขณะที่นักเตะอย่างติอาโกอาคันทาร่านั้นก็มีข่าวว่า อาจจะถูกดึงตัวไปร่วมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และก็เชื่อได้ว่านักเตะลิเวอร์พูลนั้นได้กลายเป็นที่สนใจจากทีมในลีกซาอุดีอาระเบียเป็นอย่างมากโดยล่าสุดทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมาพูดเรื่องนี้ในรายการ Daily Briefing เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดยกล่าวว่า ตัวของเขานั้นขออัปเดตความสนใจของทีมในลีกซาอุดีอาระเบีย หลังจากที่ตัวของเขานั้นได้ยินมาว่ามีสโมสรดังในลีกแห่งนี้กำลังแสดงความสนใจในการที่จะขอซื้อตัวอลิสซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลไปค้าแข้งในลีกซาอุในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้หลังจากที่ในตอนนี้ผู้รักษาประตูชาวบราซิลรายนี้โชว์ฟอร์มการเซฟประตูระดับโลก และกำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงอยู่ในเวลานี้โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายทีมรายนี้เชื่อว่าลิเวอร์พูล จะยังคงต้องประสบปัญหากับเรื่องปวดหัวอีกครั้งอย่างแน่นอนในช่วงตลาดซื้อขายครั้งถัดไปเพราะในโซนอาหรับนั้นลิเวอร์พูลคือทีม ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ดังนั้นหากพวกเขาสามารถคว้าตัวนักเตะลิเวอร์พูลมาร่วมทีมได้นั้นก็เหมือนกับเป็นการสร้างฐานแฟนบอลและความนิยมได้เป็นอย่างดี ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยถ้าหากจะมีแต่ข่าวลือออกมาว่าแต่ละทีมในลีกซาอุกำลังแข่งขัน ที่จะซื้อตัวนักเตะจากลิเวอร์พูลไปร่วมทัพผมยืนยันได้ว่าข่าวที่ทีมในลีกซาอุดีอาระเบียอยากได้ตัวอลิสซงเบเกอร์ไปร่วมทีมนั้น ผมเคยได้ยินมาจริงๆแต่ในความเป็นจริงแล้วก็คือในตอนนี้ไม่มีการติดต่อใดๆทั้งนั้นจากทีมในลีกซาอุไม่ว่าจะเป็นการติดต่อโดยตรงกับตัวนักเตะหรือสอบถามข้อมูลมาที่สโมสรลิเวอร์พูลแต่ถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่าการย้ายทีมจะไม่เกิดขึ้นนั่นเพราะในตอนนี้ตลาดซื้อขายยังไม่เปิดทำการ ดังนั้นจึงยังมีเวลาอีกมากที่สถานการณ์ต่างๆนั้น อาจเปลี่ยนแปลงไปได้แต่ถึงอย่างนั้นในตอนนี้ข่าวที่ออกมานั้นเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น และยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม ดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็อย่าเพิ่งร้อนตัวไปก่อนกับข่าวที่ออกมา เพราะยังไงตัวของผมนั้นก็เชื่อว่าลิเวอร์พูล คงจะไม่มีทางขายหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุด ในโลกออกจากทีมไปแบบง่ายๆอย่างแน่นอนต่อให้ได้ค่าตัวเป็นสถิติโลกเหมือนกับดินการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ก็ตามที กระหึ่มลิเวอร์พูลเล็งคว้าเปโดรเนโตมากระชากลากเลื้อยในถิ่นแอนฟิลด์แทนที่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์อัปเดตข่าวด่วนแบบสดๆร้อนๆกันไปเลยนะครับหลังจากที่มีรายงานออกมาจากสื่ออังกฤษล่าสุดว่าในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลทีมขวัญใจมหาชนชาวไทยนั้นกำลังเล็งไปที่การเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหน้ารายใหม่เข้าสู่ทีม หลังจากที่ในตอนนี้มีความเป็นไปได้ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นอาจจะตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของเขานั้นเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้าย และเมื่อถึงตอนนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่จะ พัดทำให้ลิเวอร์พูลจำใจที่จะต้องขายกองหน้าชาวอียิปต์รายนี้ออกจากทีมไปอย่างไม่มีทางเลือกโดยรายงานนี้มาจากฟุตบอลทรานสเฟอร์สื่อด้านการย้ายทีมชื่อดังได้ออกมาให้ข่าวล่าสุดโดยกล่าวว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ใส่ชื่อของเปโดรเนโตเข้ามาอยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะที่ลิเวอร์พูลอยากได้ตัวมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่จะถึงนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นในช่วงตลาดซัมเมอร์ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน โดยทางลิเวอร์พูลมองว่าเปโดรเนโตนั้น ถือเป็นผู้เล่นชั้นยอดที่มีทั้งความเร็วความคล่องตัวและการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นหากลิเวอร์พูลมองว่านักเตะเรานี้มีความสามารถเพียงพอที่จะเข้ามาแทนที่ของโมซาลาห์ ในอนาคตนั้นก็เชื่อได้ว่าดินนี้มีความเป็นไปได้โดยฤดูกาลนี้ถือได้ว่าเป็นปีทองเปโดรเนโตกองหน้าในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้อย่างแท้จริง หลังจากที่นักเตะรายนี้โชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับวูฟต้นสังกัดจนทำให้ในตอนนี้ก็ได้มีหลายสโมสรชื่อดังในยุโรปต่างก็อยากได้ตัวเปโดรเนโตไปร่วมทัพด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแอตเลติโกมาดริดและจากการที่ในตอนนี้เปโดรเนโตนั้นมีจอร์จเมนเดสซูเปอร์เยินชื่อดังและมีความสนิทสนมกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีเพราะที่ผ่านมานั้น ก็มีนักเตะหลายคนที่เห็นลูกค้าของเอเย่นคนดังรายนี้ซึ่งนั่นทำให้เชื่อได้ว่า หากมีการเจรจาดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้ว น่าก็และลิเวอร์พูลก็น่าจะได้รับการต้อนรับและสนับสนุนที่ดีจากเอเย่นคนดังรายนี้อย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าอาจจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับลิเวอร์พูลในดีลนี้นั่นก็เพราะว่าเปโดรเนโต้นั้นกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็เชื่อได้ว่าทางสโมสรวูฟนั้นก็หวงแหนนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเชื่อได้ว่าถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆแล้ว และก็น่าจะเป็นช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า และค่าตัวของนักเตะรายนี้ก็น่าจะมีไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านปอนด์อย่างแน่นอน แต่สำหรับในตอนนี้ข่าวการเชื่อมโยงระหว่างเปโดรเนโต้กับลิเวอร์พูลนั้นยังคงเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูล จะให้ความสนใจที่จริงจังในดีลนี้ตามที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงหรือไม่หรือว่าแทนที่จริงแล้วเป็นเพียงแค่ข่าวโคมลอยเท่านั้นนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ